กินเปรี้ยวไปแล้ว
จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้สบายสบายบ้านนา มาตำส้มตำกินนะคะ ส้มตำอยู่บ้านนอก ส้มตำกุ้งสด ไม่กล้ากินกุ้งดิบ มืดมืดไปหน่อย จ้ะ เออ แกงละ ใส่ปลาร้านัวๆนะคะ อืม คนลาวแท้ <laughs> สองช้อนจัดไปเลย
<laughs> นิดนึง
จ้ะ เพราะมันแบบตัดนะจ๊ะ
พอไหม
ที่ตัดกันจ้ะ ใส่น้ำตาลด้วยนิดนึง อันนี้ผงนัวใส่เยอะ นัวเยอะ แซ่บเยอะ <laughs>
<laughs>
ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ค่ะ ขาดไม่ได้เลยจ้ะ พอ
พอ เอาเอา
หรืออีกช้อนหนึ่ง <laughs>
<laughs>
ชิมดูก่อน จ้ะ โขลกเลยให้ได้รสชาติซะก่อน ตำแรงๆเลยค่ะ ตรงๆเลย อืม คือเหมือนเนี่ย โอเค
นัวหรือยัง
ช้อนมาชิม
มันจะเปรี้ยวมัน
คิดว่าบ่เปรี้ยวนะ
อืม
ใส่อีก ล้างแล้วล่ะ บักนาวเขาก็ได้ อ่า แบ่งไอ้นั่นออกมา เวลานั้นเราเทลงนั้นเลยค่ะ
เทในถาดเลย
อยากจะอยากได้ตอนที่เทลงถาด นี่ไง ของเราเยอะเลยวางนี่ก็ได้
อันนี้ออกก่อน
จ้ะ
อีกสักน้อยหนึ่ง
เปลือกมันใส่ด้วยค่อยหอม
เอาใส่ไป
ตำครึ่งหนึ่งเอาไว้เด็กน้อยนะ จ้ะ
พอป่ะ
พอ มาใส่บดรสพอดีแล้วเครื่องเขา
ลองซิมดู
แล้วก็ ปลายซ้อนขึ้นมาเยอะ
ขาดอะไร
อืม น้ำปลา
น้ำปลา
อืม
ไหนน้ำปลา
ขาดน้ำปลา มันมีแต่ มันมีแต่ผงนัว มันมีแต่น้ำปลาร้า มันมีแต่
อืม
มันไม่มีรสน้ำปลาไงจ้ะ
พอยัง
พอค่ะ พอ
แถมนิด น้ำตาลพอยัง
พอละ เป็นค่ะ ใส่เลย เส้นใส่เลย
รสชาติได้ไหม มันขาดอะไรนะ
คิดว่าไม่เผ็ดเท่าไหร่
อืม
เนาะใช่ไหมเจ้าชิมไหมเมื่อกี้รู้สึก
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่ก็กลัวกินไม่ได้ไง
อืม
เดี๋ยวแสบไส้ พอไหม
จ้ะ โขกเลย จั๊วจั๊วจั๊วเลย ได้ใจได้ที่ โอ้โคกใหญ่เบ้อเร่อเทอ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินตำบักหุ่งอยู่อัน
อืม
ประจวบค่ะ อยู่บ้านสวน บ้านสวนคนขับรถ น้องชาย
เอาอย่าง
ค่ะ อ่ะ จะชิม เอามือจับเลยนะทีเนี้ย
อืม เลย
อืม แซ่บเวอร์
อืมจะเทถาด
เทถาดค่ะ
เอาใส่ถาดนู่นเลย กินส้มตำถาดใช่ไหม
จ้าเดี๋ยวขนมจีนใส่ แซ่บแล้วค่ะ
แซ่บแล้ว
ชิมดิว่าไม่เชื่อ
พอแล้ว แล้วกุ้งใส่ตอนไหน
เผ็ดเค็ม เจ้าเทก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ เดี๋ยวนะคะ ค่อยรอ เจ้าไปยืนข้างข้างแฟนเขานู่น โอเค